สวัสดีฮะตั่นจะมาร้องเพลงให้ฟังฟังกันดูว่าจะเพราะหรือเปล่านานกว่าจะทำใจกว่าจะเรียนรู้มันเป็นอย่างไรรักของเธอกับฉันมันไม่ง่ายมเมื่อวันเว ที่คอยสั่งสอนให้เรหัวใจมันตัดสินให้ต้องลาฉันคงไม่โทษที่เธอไปเพราะว่าเข้าใจตลอดมาหมดเวลาแล้วเธอคงต้องไป แต่สิ่งที่เหลือในใจยังอยู่คือความคิดถึงที่เธอนั้นไม่รู้พูดไม่ได้ทำได้เพียงแค่คิดถึงเธออย่าง อยู่กับความจริงแต่จะไม่ทิ้งเรื่องราวที่ดีฉันจะมีถ่อไว้ในหัวใจอยู่กับเวลาที่มันยังมุนให้ก้าวต่อไปแม่ต้องเหงาสึกเท่าไร ฉันคงไม่โทษที่เธอไปเพราะว่าเข้าใจตลอดมาหมดเวลาแล้วเธอคงต้องไปแต่สิ่งที่เหลือในใจยังอยู่คือความคิดถึงที่เธอน ทำไในเพียงแค่คิดถึงเธอ